รวยค่ะ วันนี้นะคะลองมาดูสิคะว่าคนรุ่นใหม่นะคะที่เขาสนใจนะคะในเรื่องของการทำงานแบบ passive income นะคะเรื่องการเงินนะคะเรื่องของ forex อาจจะเป็นเรื่องใหม่ของคนบางคนนะคะเช่นเดียวกันค่ะน้อง
ปริ้นครับ
Prince นะครับ Prince วันนี้ได้เพิ่งมาเรียน
ครับผม
forex ใช่ไหมฮะวันนี้แต่ว่าเคยเทรดมาแล้ว
ใช่ครับ เคยเทรดมาประมาณ2-3 ปีแล้วครับ
2-3 ปีแล้วนะคะหลังจากที่เราเทรดมาตอนนั้นไม่มีครูสอนหรอกมั้ง
ครับผม ไม่มีครับมีแค่เพื่อนสอนว่าแนะว่าอะไรคือแนวต้านอะไรใช้ indicator อะไรยังไงแค่นั้นเองครับ
โอเคนะคะพอเสร็จแล้วเนี่ยนะคะมาเรียนกับอาจารย์ปรินซ์วันนี้แล้วเนี่ยนะคะ2 ปีที่เทรดมาแล้วผลเป็นไงบ้าง
อาจารย์เบนซ์ด้วย
อาจารย์เบนซ์
ครับ
ค่ะผลเป็นไงบ้างสั้น
ผลก็อยู่เท่าเดิมครับ
ๆอ๋อเท่าเดิม
ใช่ครับ
โอเคพอมาเรียนวันนี้แล้วรู้สึกไงฮะ
ตอนนี้ รู้สึกว่าเราน่าจะเจอเร็วกันกว่าเจอกันเร็วกว่านี้ใช่ครับใช่
เจออาจารย์เบนซ์เร็วกว่านี้ใช่ไหม <laughs> ไปเพราะส่วนตัวดิฉันเองแล้วเนี่ยนะคะคืออย่างที่บอกไปว่าเราเนี่ยไปเรียนวิชาความรู้มาเยอะพอดูอาจารย์ถ่ายทอดมาเนี่ยเข้าใจง่ายอะ
เข้าใจง่ายครับ
แต่เคยไปฟังเหมือนกันนะคือ forex ที่คนพูดมันพูดแล้วมันเป็นภาษาที่มนุษย์ไม่เข้าใจแต่พออาจารย์พอมาเรียนกับอาจารย์เบนซ์พี่รู้สึกว่าพี่เข้าใจดีพอปรินซ์มาเรียนแล้วตัวเองเทรดมาแล้วด้วยพอมาเรียนกับอาจารย์เนี่ยมีความประทับใจยังไงบ้าง
ประทับใจว่า ไอ้สิ่งที่เราพยายามค้นหามาตลอด2-3 ปีเนี้ย
ค่ะ
มันสามารถสรุปรวมได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงครับ
อ๋อ
ทุกอย่างมันรวดเร็วมากมันคือหลักการเทรด
ค่ะ ค่ะ
เลยครับมันคือปัจจัยสำคัญเลยที่ ทุกคนต้องมี1วินัย
ค่ะ
2ความอดทนใจเย็นแล้วก็
อืม อืม
จะต้องไม่โลภครับ
อืม
ซึ่งทั้ง3อย่างนี้คือ ที่อาจารย์เบนซ์สรุปออกมาใน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบทดสอบหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ภายในเวลา อันสั้นนะครับ
เห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วอย่างนี้บางทีนะคนเรานะในการหาแบบว่า the best นะมันใช้เวลามาเป็นปีในสาขาอาชีพหนังสืออ่านหลายเล่มไม่เข้าใจฟังหลายคนมาปุ๊บเขาก็บอกไปหมดนะคะแต่เดียนรับประกันเลยค่ะว่าโอ้โหอาจารย์เบนซ์เนี่ยระดับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งของมช.มานะคะท่านเป็นคนที่แบบว่าโอ้ยแบบว่าจิตเป็น millionaire mind มากแล้วก็พร้อมที่จะถ่ายทอดนะคะเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะติดตามต่อไปค่ะที่สาลินีชี้ทางรวยจะมีคลาสหน้าเมื่อไหร่อย่างไรนะคะอย่างรวดเร็วนะคะอาจารย์เบนซ์ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาบอกมีวันมาแล้วรีบ book ทันทีเลยนะคะแล้วคุณก็จะอาจจะมีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีคนใหม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นสาลินีชี้ทางรวยยินดีที่จะบอกทางรวยกับคุณขอบคุณมากค่ะ
ครับ
โชคดีทุกคนค่ะ